สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ พบพ้อกับบ่าวโทนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่ฝนหยุดนะครับ มาย่างเลาะตลาดนัดนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฝรั่งสวยๆค่ะ คนขายก็สวยนะคะ
เป็นนะ
Welcome Welcome to market ไพรบึง
คลิปนี้ถ้าแตกล้านวิวแบ่งหนึ่งขวดนะคะ
แจกนอกอุ่นใจ แจกในอุ่นจัง
โอ้ย อย่าว่าล้านวิวต่อพันวิวก็ให้ฮอด แต่ว่าผู้ติดตามเกือบแสนหมดเลย
เช้าไอ้ได้ขายบ่
ข่อยก็ติดตามเจ้า
ขายยังได้ ฝนตกอยู่เบิดมื้อแหม
เจ้าฮู้อยู่บ่ ข่อยก็ติดตาม
เป้คุณหารเป็นไง
ได้อยู่อ้าย แต่ว่ามันฝนตกแต่เช้าเนาะ
ฝนตกบ่ ตกเลยหยุดบ่
ปล่อยๆ แล้วก็หยุด
ไปบ่ได้ พ่อเฒ่าเข้าโรงพยาบาลยังวะ นอนอยู่โรงพยาบาลน่ะ
แล้วเป็นหยัง
เป็นงูสวัดอยู่ในหัว แล้วมันกินเข้าเลิก แล้วมันไปถืกเส้นประสาทตานำอ่ะ มันปวดหัวปวดตา
เลือกได้ครับ กิมจูไร้เม็ดจ้า ข้าวต้มร้อนๆ นะครับ ต้มใหม่ๆ ไอทวนๆ
เมื่อกี้ เลย เมื่อกี้เตรียมไอ้จับกุญแจรถแล้วได้สิออกมารอบแรก แนมมาทางนี่ขาวมาเลย
โอ้ย ผมเลยมาเต้นเลยนะ
แล้วก็ทั้งลมทั้งฝนมันนี่คลุมผ้าเกือบบ่ทันอยู่ร้าน แบบนี้ล่ะลักษณะนี่จันทร์ที่แล้วนี่ที่ลมปลิวไปถืกเต็นท์เขานะสามหลังนะ เดี๋ยวสิไปเคลียร์ค่าเสียหายอยู่ตอนนี้ เกือบ 4,000 ค่าเต็นท์เขาขาดสามหลัง
ค่าเต็นท์
เนี่ย ลมมันปลิวไง ปลิวแล้วข้ามไปตีหลังเต็นท์เขาน่ะ ขาดสามหลัง เก็บบ่ทันจันทร์ที่แล้ว มาลักษณะนี้เลย ทั้งลมทั้งฝน <laughs> ขายของดีสำนาจันทร์ที่แล้วนะ พอแต่มืดขึ้นมาเก็บของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ แต่ว่ามันลมมันมาก่อนไง
จ้า 20 จ้า
โอ้ย เรียบร้อยเลย 20 บาท อย่างละสามไม้ ดีเนาะมันหยุดให้
รีวิวน้องสาวไปด้วยนะ
หัวคลิปที่แล้วพ่อก็ยังบอกอยู่ไปแฮงแล้ว เออ ลาดเลย คลิปที่แล้วพ่อว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนเบิดคืนว่าซั่น <laughs> คุยกับผู้บ่าว นี่คือคุณพ่อที่จริงใจ
ฮอทดอกสี่ เอานิดเดียวครับ นิดเดียว
มีพิเศษมันบ่ โล 30 2 โล 60
แถมถุง
แถมถุง
อะไรจ้า ฝนตกชุ่มฉ่ำคุ้มคำเย็น
ชุ่มฉ่ำ
ฉ่ำเลย
ร้านนี้สิเป็นร้านที่มาแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขามาตั้งแต่เที่ยง
มาก่อนก็ได้ขายก่อนตัว
ร้านนี้สิมาแต่เที่ยงนะครับร้านนี้สิขายดีขายดี นี่
ดีจะเหลือหลายขายดีเหลือหลาย
ขายดีเหลือหลาย เหลือหลายบ่แม่นยังไดเอามาหลาย
นะครับแม่
เบิดเนี่ย
โลละ30เหมือนโล25
มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว โอ้ยมืออื่นวันพระเลยซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะ ดอกไม้ครับ
ตัวละ10 บาทเลยจ้า
มี5 บาท
จ้า
เอา2เอาพวงมาลัย2อ่ะครับพี่น้องฝนตกลงมาอีกแล้วครับ ฝนตกลงมาอีกแล้วก่อนหน้านี้ก็ทั้งลมทั้งฝนนะครับ มาแบบ บ่เป็นมีปีมีคุยเลยนะครับเอ้า เก็บเรียบร้อย <laughs> สวัสดีครับ ผมบ่มาเลยผมว่าจังใดก็บ่รอดจังใดก็ตกผมบ่มาเลยมื้อนี้ เรียบร้อยเลย
มาขายตอนเช้า
หนักหน่วง เดี๋ยวไปเคลียร์
ได้คุณหารบ่
บ่ได้ไปครับ เพราะว่าฝนมันตกตั้งแต่ บ่ทันตื่นตกยาวเลยตกบ่หยุดเลยอ่ะยามมื้อเช้าผมก็เลยบ่ออก แต่ว่ามื้อเช้าเบิ่งก่อน ถ้าฝนบ่ตกยามมื้อเช้าก็สิ
เพราะว่าปลายมันแล้ว แต่บ่มีลูกไม้มาซ้ำอยู่
ให้เบิดแน่เถาะ อาทิตย์หนึ่งแล้วผมบ่ได้ออกตลาดเนี่ย หมดทุนหมดเทินอิหยังหมดไปนำกันเลย <laughs> ไปครับพี่น้องไป เคลียร์ค่าเสียหาย เต็นท์เพิ่น
ขายได้แต่ค่าตลาด
นี่พี่น้องบรรยากาศ
ผมทำพอค้า
บรรยากาศคนทำพ่อค้าไหม <laughs> เละตุ่มเปครับ ร้านค้าหน่อยนะครับมื้อนี้ มาหาผักไป เฮ็ดกับข้าว
ไหนดีคะ
หอยหอยหอย มื้อนี้ขึ้นหน่อยแท้
ญาติมันรวย
โอ้ยผัก หน่อยโพด
ก็เบิ้งแน่เป็นหยังบ่ล่ะมันอีหยังมาดำๆเปื้อๆปะๆเอาเลย
<laughs> ขายเหมือนแล้ว
เอากำ10และกำยี่ครับ
อ้าว สิได้มาย่างเหรอ
หอมเหนียวไหมคะ
หอย หอยครับ หอย หอย หอย
หอย หอย ไม่ต้องไปหายาก
บ่ต้องไปหายาก
ครับผม ที่ตลาดมี
โอ้ย หอมผมบ่มาแล้ว ผมย้านฝน
นั่น ขนาดเจ้า เจ้ายังอยาก
เดี๋ยวหากมันออกเนาะ
โอ้ย ขนาดผมอยู่ร้าน ผมยังคุ้มผ้าเกือบบ่ทันมึงนี่
บ่ดอก
เจ้า เจ้ายังย้านจะเว้าอีก
บ่ มันย้านถือคือเทื่อก่อนน่ะ
รอบก่อน
รอบไป 2,000 กว่า
รอบก่อนผมถือ ไอ้ถ้าแม่นเขาเอาอีหลีก็ 4,000
4,000
ผ้าเต็นท์พื้น
เกือบก่อน เกือบถึง 4,000 น่ะ
2,500
กว่า
เป็นไร
ของ
ล่มมา
ล่มนี่ ล่มมานี่ ผมมันปลิวไป ไปถืกหลังคาเต็นท์เขาขาดสามหลัง
เป็นไง
เขาซื้อพื้นใหม่ก็เลยได้จ่ายให้เขา ไปเคลียร์มาแล้ววงหนึ่งพื้นหนึ่ง 1,500 เหลืออีกสองพื้นยังบ่ได้เคลียร์
อันตรายขนาดเลยอะ
เวลาให้มันเกือบคือจังซี่นี่
มัดแล้วครับ มันดึงขึ้นไปเลย
แห้งนี่
มันดึงทั้งห้านผมมันเอาไปเลย
มื้อนั้นวันหยังก่อน
วันจันทร์
จันทร์นี่แหละเนาะ เออ เอาไปพ้อกันวันอังคารอยู่ วันจันทร์นี่แหละ
มื้อนี้ผมก็เลยว่า มันสิซ้ำรอยวะเนาะ ก็เลย
อยู่ไหนบึดเดียว
แม่นครับ
ลมเหมือนกัน
มันมาเร็วแฮงวงเรื่องนี้ ทั้งลมทั้งฝนมาพร้อมกันเลย โอ้ ไปหาซื้อผักก่อนนะครับ พี่น้องกะ ชมบรรยากาศตลาดนัดวันจันทร์ ตลาดฝนครับ มื้อนี้ ขอบคุณกำลังใจครับ จังไดกะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ